สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันทำงานของเพื่อนๆแต่ว่ามดได้รับเชิญจากแบรนด์ Sulwhasoo ค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เอ่อเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็มีพวก makeup base อะไรเล็กน้อยนะคะ จากเกาหลีเลย วันนี้มดมาที่โรงแรมสุโขทัยค่ะ ที่สปาบอทานิก้านะคะ จะมาลองทำทรีทเมนต์ผิวหน้ากันยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูบรรยากาศทั้งหมดกันค่ะ ที่วันนี้มดจะได้ทำค่ะ
난 꿈인가 꿈인가 하겠지만 내가 널 찍었어. 당분간 맘에 들었어.
ตอนนี้มาถึงในงานแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะไปฟังกันว่าเอ่อประวัติของแบรนด์เป็นยังไง แล้วก็วันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างค่ะ
It all began with a passion for Korean herbs. Founder Sulwhasoo's dedication to Korean ginseng led It all began with a passion for Korean herbs. Founder Sulwhasoo's dedication to Korean ginseng led the company to research the herb for over forty-one years.
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะมดก็อยู่กับพี่จินนี่เป็น brand manager ของ Sulwhasoo แล้วนะคะ มดอยากทราบค่ะว่าวันนี้เนี่ยเชิญมดมาทำอะไรเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เอ่อเชิญน้องมดมานะคะเปิดตัว Sulwhasoo นะคะสุดยอด
ค่ะ
พรีเมียมสกินแคร์แบรนด์นะคะจากประเทศเกาหลีค่ะอ่าฮะแล้วก็
อื ม
Sulwhasoo เองเนี่ยนะคะเป็นแบรนด์เอ่อเป็นเป็นเครื่องสำอางระดับพรีเมียมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยโสมอายุวัฒนะและสมุนไพรชั้นเลิศของเกาหลีค่ะ
อืม จริงๆมดจะบอกว่ามดเห็น Sulwhasoo มานานแล้วเหมือนกันนะ เพราะเวลาไปเกาหลีก็จะเห็นแบรนด์นี้แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ
ใช่ค่ะ
high-end มากของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่สาวๆเกาหลีเนี่ยเอ่อหลงใหล
หลงไหลเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่ปรัชญาความงามของ Sulwhasoo นะคะเราพูดถึงในเรื่องของสั่งเสงสั่งเสงในที่นี้ก็คือหยินกับหยางนะคะคือว่าเราเชื่อว่าพลังงานหยินหยางเนี่ยที่สมดุลภายในเนี่ยนะคะจะช่วยให้ความงามภายในเนี่ยเปล่งปลั่งสู่ภายนอกนอกจากนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
Sulwhasoo เองยังมีเอ่อทฤษฎีวัฏจักรเจ็ดปีค่ะ
คืออะไรเอ่ย
สงสัยไหมสงสัยไหม
เหมือนรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนหรือเปล่า
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะทุกๆเจ็ดปีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอ่อจะมีความร่วงโรยเกิดขึ้นคืออ่าฮะโดยเฉพาะ
อ๋อ
cycle ที่ห้าเมื่อผู้หญิงอายุสามสิบห้าปี
พระเจ้ากำลังจะ
ใช่ <laughs> เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเราก็จะเกิดผมขาวหน้าก็จะแห้งอะไรอย่างนี้แล้วก็มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าพลังงานหยินเราลดลง
อืม อืม
อ่าฮะแต่นี้พอพลังงานหยินลดลงเนี่ย Sulwhasoo เขาก็คิดค้นสมุนไพรชั้นเลิศของเกาหลี
ค่ะ
ห้าชนิดเนี่ยนะคะที่ชื่อว่าจาอึมดันนะคะจาอึมดันจะมีอะไรบ้างก็จะมีรากโบตันจีนนะคะดอกบัวหลวงอินเดียดอกลิลลี่ขาวรากกรดขี้แมวนะคะว่านหางจระเข้ซึ่งจาอึมดันเนี่ย
อ่าฮะ อืม
<coughs> จะช่วยเสริมพลังงานหยิน ให้
ของให้มัน
ให้กับร่างกายของผู้หญิงนะคะแล้วก็ประกอบกับที่เอ่อบางผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของโสมนะคะโสมเนี่ยเป็นพลังงานหยาง
กับร่างกายเราอ๋อค่ะ อือฮึ
ก็จะช่วยเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายนะคะแล้วพอ
อ๋อ คือหยินนี่เป็นความเย็นใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นเพื่อความสมดุลหยินหยางอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหยินและหยางเพื่อที่เพิ่มความสมดุลให้กับผิวพรรณของเรา
อืม อ๋อค่ะอย่างนี้นี่เองแล้วผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ตัวแรกผลิตภัณฑ์เด่นของเรานะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แรกก็คือ First Care Serum นะคะ
อืม
ก็คือเป็นเซรั่มเปลี่ยนประสิทธิภาพ เป็น booster ที่จะต้องใช้ก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์
ขอลองหน่อย
ตัวอื่นๆนะคะ ในในเอ่อ First Care Serum เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของจาอึมดันแล้วก็กำเฉานะคะที่ช่วย
กลิ่นดีกลิ่นดีมาก
ใช่ค่ะ ที่จะช่วยปรับสมดุลแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เด่นตัวหนึ่งของเราอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือ
ค่ะ
Concentrate Ginseng Cream นะคะ ก็คือ
อืม
จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของโสมเราสกัดนะคะ จากรากแล้วก็ผลของโสม ซึ่ง
อืม
สารที่สกัดได้จากโสมเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าสารซาโปนิน ซาโปนินเนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการชะลอความอ่อนเยาว์ให้กับผิวนะคะ
อืม นี่กลิ่นโสมชัดมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แต่เป็นกลิ่นแบบเบาๆนะคะแต่ว่าคือพอดมปุ๊บเนี่ยคือโสมเลย
ใช่ใช่ค่ะอือฮึแล้วก็เอ่อวันนี้เนี่ยที่ที่เราเชิญน้องมดมานะคะ เรา
ค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะเอ่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ของ Sulwhasoo นะคะ
อือฮึ
วันนี้เนี่ยเราก็เชิญน้องมดมาทำสปานะคะ ก็คือ
อืม
เราชื่อว่า Concentrate Ginseng Massage Cream นะคะเป็นเอ่อ
โอเค
Signature โปรแกรมเนี่ยของทางนี้นะคะนะแล้วก็เทคนิคพิเศษเนี่ยที่วันนี้ therapist เกาหลีจะใช้เนี่ยก็คือใช้หยก
กำลัง กำลังจะถามอยู่เลยว่าเอ๊ะอะไรเขียวๆเหลือง
ใช่ก็คือเขาจะใช้หยกเนี่ยในการที่จะช่วยเอ่อกระตุ้นคอลลาเจนภายใต้ผิวหนังนะคะ
ๆอืม ค่ะไหนขอจับหน่อยเย็นไหมอ๋อ
ได้ แล้วก็
หยกก็จะเย็นๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมีการใช้อัมพันธ์อัมพันธ์ก็ช่วยในแง่ของการยกกระชับ ช่วยในเรื่องของการสมานผิว
อ๋อ อุ๊ยเลิศเลิศมากเลยไม่ไม่เคยนวดที่ไหนใช้หยกแบบลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็โปรแกรมอันนี้เนี่ยเราก็จะมีเอ่อที่ที่เคาน์เตอร์ของเราเหมือนกัน
อืมแล้วเคาน์เตอร์ Sulwhasoo จะเปิดที่ไหนที่แรกคะเนี่ยในเมืองไทย
ค่ะก็เอ่อเราจะเปิดที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะวันที่หนึ่งตุลาคม
อ๋อเป็น อ่าโอเคเลย
อ่าฮะแล้วก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่สองพฤศจิกายน
ค่ะแล้วมีที่สามที่สามเลยไหมคะหรือยัง
เอ่อที่สามน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เราก็จะเปิดตัวสองเคาน์เตอร์ก่อนนะคะ
อืม แล้วผลิตภัณฑ์ที่จะใช้นวดพี่มดก็คือจะเป็นลาย
จะเป็นเซตนี้เลย
เซตนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
จะเป็นเซตเอ่อค่ะ Essential Line แล้วก็จะมีในส่วนของ Concentrate Ginseng Cream แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะมี Concentrate Ginseng Oil ด้วยนะคะ Concentrate Ginseng Oil เนี่ยก็จะสกัดมาจากเอ่อผลของโสมนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นน้ำมันนะคะ ก็คือที่จะช่วยในเรื่องของเอ่อต่อต้านริ้วรอยนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยกลับมาเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
อืมมดถามเลยค่ะอย่างตัวนี้เนี่ยค่ะผิวทุกประเภทนี่สามารถนวดได้หมดเลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าค่ะ
ก็คือ
จากที่ Product ของเราเนี่ยทำมาจากสมุนไพรนะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของโสมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้หญิงที่เอ่อเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ดูโปรแกรมนี้ได้
ค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวมดลองแล้วจะได้รู้กันเลยเพราะปกติมดเป็นคนผิวแพ้ง่าย
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดไม่มีปัญหาใดๆขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าแบบทุกคนน่าจะใช้งานได้
โอเคได้ค่ะ
แล้วอันนี้คือจะเป็น
อ่าอันนี้เนี่ยคือจะเป็นกลิ่นค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย เป็นกลิ่นอ๋อ
สำหรับที่เราใช้ในสปานะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีกลิ่นที่ช่วยในการเอ่ออันนี้จะเป็น anti stress อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องใช้นวดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือก่อนที่จะนวดเนี่ยเราก็จะมีให้อ่าทาง therapist เนี่ยก็จะให้ทางลูกค้าเนี่ยได้เลือก
อ
อ่าฮะก็จะมีกลิ่น relax กลิ่น anti stress แล้วก็กลิ่นที่ทำให้
ืม เลือกไปก็หอม
active ตื่นตัวนะคะ
อันนี้น่าจะ active เลยล่ะ ได้
อ่าฮะ
เอ่อคุณจินนี่คะเห็นมดเห็นอันนี้เหมือนเหมือนมาตั้งโชว์ไว้ คือมีอะไรหรือเปล่าเอ่ยเออมีความพิเศษยังไงคะ
มันมีความพิเศษยังไงใช่ไหมคะค่ะก็เอ่ออันนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นโสมโสมที่เราถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความสวยงาม
อืม อันนี้เลยนะ
อ่าที่เป็นส่วนประกอบหลักนะคะของผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Sulwhasoo นะคะแล้วก็
แล้วห้าอย่างนี้
ใช่ห้าอย่างนี้ก็คือจาอึมดันนะคะจาอึมดันเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเกิดจากเกาหลีนะคะที่ทางนักวิจัยและพัฒนาของอมรแปซิฟิกเนี่ยเขาคัดสรรจาก
อืม
สามหมื่น ชนิดเหลือ สามร้อย ชนิด แล้วก็เหลือ สามสิบ ชนิด แล้วก็เพื่อหาห้าชนิดที่ดีที่สุดนะคะก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีรากโบตันจีนนะคะมีบัวใช่ค่ะมีบัวหลวงอินเดียนะคะมีว่านหางจระเข้นะคะอันนี้ก็เป็นดอกลิลลี่ขาวนะคะแล้วก็เป็นรากโกดขี้แมวค่ะซึ่งส่วนผสมทั้งห้าอย่างเนี่ยเมื่อรวมพลังกันแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลให้กับผิวนะคะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็คืนความเปล่งปลั่งให้กับผิวของสาวๆค่ะ
อืม ห้าชนิดนี้อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม อืม
อือหือค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะแนะนำ therapist นะคะที่เรา
ค่ะ
import มาจากเกาหลีเลยนะคะ
ขนาดเลย
ที่จะมาดูแลมดวันนี้นะคะสำหรับ
โอเค
Concentrated Ginseng Massage Treatment นะคะ
ค่ะ
อะค่ะอันนี้คือมิสคิมนะคะ
อันยองอาเซโย
ค่ะแล้วเดี๋ยวมิสคิมจะพาน้องมดเนี่ยเข้าไปทำทรีทเมนต์เลยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ
ค่ะ
Oh yeah. 긴 꿈처럼 Like a star 너만 기다렸던 거야. 이 세상 그 어떤 누구도 nothing's better. 어느새 익숙해진 기쁨인 걸. 너라서 그래. Oh I won't stop I'm loving you. 세계 바라지 않는 꿈을 그릴 수 있게 To love with you 오직 너만이 줄 수 있는 바람 magic for us. Kiss kiss I want you. Kiss kiss 달콤한 kiss kiss. Oh baby baby I wanna kiss kiss.
ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับการนวดแบบ Sulwhasoo จะบอกว่าประทับใจมากเลย เอ่อด้วยด้วย therapy ที่เป็นชาวเกาหลีมาเป็นต้นแบบเลยนะคะวิธีที่ที่เขานวดเนี่ยต่างจากที่มดเคยนวดมาทั้งหมดเลย การลงน้ำหนักมือแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเห็นบอกว่า เขาใช้ทฤษฎีหยินหยางนะคะความร้อนความเย็นฉะนั้นการนวดเนี่ยจะมีการใช้ ผ้าร้อนการใช้ผ้าเย็นแล้วก็การใช้นวดนวดแล้วมือมือเขาที่ร้อนเนี่ยมานวดเราแล้วก็มีการใช้เขาเรียกว่าเป็นหยกอะค่ะที่จะเห็นในภาพนะซึ่งเป็นความเย็นเนี่ยมานวดอีกทีฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความรู้สึกในผิวอะค่ะมันแบบวูบวับวูบวับแล้วก็ มันรู้สึกว่าแบบ เขานวดแล้วผิวมันกระชับแล้วเด้งมากคือพอได้เห็นหน้าตัวเองหลังนวดเสร็จนะคะรู้สึกว่าผิวใสมากเลยแล้วก็พอแตะลงไปอะค่ะมันกระชับมากก็ถือว่าครั้งแรกกับการนวดแบบ Sulwhasoo มดประทับใจมากเลยแล้วก็กลิ่นผลิตภัณฑ์นะคะรู้สึกว่ากลิ่นเขาอ่อนๆเบาๆแล้วก็บำบัดดีแล้วก็การซึมเข้าผิวมดรู้สึกว่าซึมซึมได้ดีมากเหมือนกันนะคะยังไง เอ่อเดี๋ยวยังไง Sulwhasoo เข้าไทยแล้วแน่นอนเดือนตุลานี้นะคะที่เซ็นทรัลชิดลมเป็นที่แรกเพื่อนๆลองไปทดลองผลิตภัณฑ์ดูค่ะ
Oh, yeah. Oh, I was loving you. 세계 바라지 않는.